ด้วยความที่เราอายุมากขึ้น ตอนนี้ก็ สี่สิบแปด แล้วค่ะ จะมีปัญหาเรื่องเอ่อฮอร์โมน เมื่อก่อนเนี่ยรอบเดือนเราอ่ะจะมาปกติหลังๆเนี่ยรอบเดือนเริ่มจะมีปัญหาละ ก็แพทย์ก็ให้ฮอร์โมนมาทาน จะมีปัญหาเรื่องผิวพรรณด้วย ตากแดดเยอะแล้วผิวอ่ะก็เหมือนคล้ำ เวลาเรานอนอ่ะจะมีอาการคัน ผิวเรามันแห้ง แล้วแห้งมาก แห้งจนแบบว่า เอ๊ะมันผิดปกติ ก็เลย search หาดูค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนช่วยเราได้ในเรื่องนี้ ซึ่งเราไม่อยากจะทานยาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เรากลัวมีผลกับตับไตของเราอะเนาะ ซึ่งเรามาเจอ Estella ตอนนี้เราทานมาทั้งหมด สิบ กล่องละ รู้สึกกล่องแรกที่ทานไปเนี่ย พอหมดกล่องเนี่ยเห็นผลเลยค่ะ รอบเดือนก็กลับมาปกติ ผิวอะแห้งที่เหมือนขาดน้ำกลับมาชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ผิวที่เคยคันตอนกลางคืนเนี่ยไม่คันแล้ว เมื่อก่อนอะหน้าก็จะแห้งแล้วก็ทาแป้งไม่ติด พอทานตัวเนี้ยหน้าก็แบบรู้สึกชุ่มชื้นขึ้น รูขุมขนดูเล็กลงเนี่ยค่ะ ทาแป้งก็ติด พาลูกอะไปถ่ายรูปบัตรนักเรียนนะคะ ครั้งหลังเราไปหลังจากเราทาน Estella เขาทักว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสขึ้น แล้วดูสดใสขึ้นมากเลย ก่อนหน้านั้นที่ตัวเองมาโทรมมาก ซึ่งแบบเราก็ดีใจเราก็เลยบอกว่าเนี่ยเราทาน Estella ตัวนี้นะ เข้าไปบำรุงถึงข้างในเลย ก็ happy มากเลยค่ะ แล้วรู้สึกว่าเออเราต้องทานต่อเนื่องนะอะไรเงี้ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยเราได้จริงๆ ไหนจะเรื่องเอ่อสุขภาพของผู้หญิงที่ที่วัยขนาดนี้เนาะ สี่สิบแปด แล้วอะค่ะ ตอบโจทย์เลยค่ะ